ไอ้ยักษ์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 
เนี่ยพยายามนึกอยู่
เห็นว่ามัน
มันจำไม่ได้เหมือนกันแต่ว่ามันเป็นบรรยากาศแบบไปเป็นกลุ่มแหละเออ
อะไรวะ เอาเหรอเป็นกลุ่มเหรอ
แล้วแฟนที่ชอบคนแรกนี่หน้าตา
เพื่อน
อุ้ยเสี่ยวป้อ
เป็นยังไงทรง
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ไอ้ยักษ์
อันนี้เรื่อง
คือประมาณว่า
ของเขาอยู่นะ
ชวนกูขึ้นมาแล้วก็ถีบกูลงอะไรอย่างเงี้ย
เอาไปเอาไปขอไปขอไป
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มึงให้เกียรติไอ้ยักษ์หน่อย
กูอยากรู้เลยเด็กเด็กมึงตอนทรง
เด็กมึง
เด็กมึงตอนที่แบบว่ามึงจีบเนี่ยทรงอะไร ทรงเป็นยังไงบ้าง
เด็กมึงที่ฟังดูเหมือนกับว่าไปเลือก
น่ารักแบบว่าน่ารักหรือว่า
จะเอาแบบ
ผมยาวอะไร
ครับอะไร
เป็นเรื่องจริงเลยนะ
เพราะเราไม่เคยคุยกันเลยนะเรื่องเนี้ย
อ้าว มันมีที่เล่ามาโกหกกันมั้ง
คนที่ชอบตั้งแต่ตอนมสี่อะไรเงี้ย
อ๋อ
เออยังเรียนโรงเรียนสหใช่ไหม
ขึ้นมาสหตอนมสี่
อ๋อมสี่นี่สห
ม หนึ่งถึงมสามเนี่ยเป็นชายล้วน
กำลังแตกเนื้อหนุ่มไง ชายล้วน
มีความตื่นตาตื่นใจนะเนี่ย
โอ้โหมสี่นี่
ละลานตา
มึงไม่ต้องเรียนกันแล้วอ่ะโอ้โห
2 ต่อ 2ตลอด2 ต่อ 2
เออ
ไอ้ยักษ์มันหลอกเนี่ยนะกูว่าตอนไอ้ยักษ์หน้ามันออกมา
ตลอด โอ้ยยักษ์
แต่เรื่องที่มันตลกคืออะไรป่ะ คนที่ชอบคนแรกอ่ะ ไม่ก็คือคนที่อยู่ที่บ้านอะตอนเนี้ย
เอาเหรอ
เออคือ
เอออาร์ตเหรอ
เหรอ
เออ
แม่เหรอ
โอ้โห
โอ้ แม่งสุดยอดจริง
เอาขึ้นรูปขึ้นรูปขึ้นรูป
จริง
ขึ้นลูกขึ้นลูก
ขึ้นรูปขึ้นรูป
ขึ้นลูกขึ้นลูก
ไม่แล้วเป็นคนที่ไปดูหนังด้วยกันครั้งแรกป่ะ
เข้าไปในเฟซบุ๊กของยักษ์ลอยแดง จิตรกรศรีคำเครือขึ้นรูปเลยขึ้นรูปเลย
โอ้ไม่ได้โอ้โห
เอาเหรอไม่ใช่เหรอ
ตอนนั้นคนก็จีบเยอะเหมือนกัน
นั่นคือม .4 เรียนห้อง
feel
ขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้
เดียวกัน
เรียนห้องเดียวกัน
ม.4 เรียนห้องเดียวกัน
เรียนห้องเดียวกัน
นี่โคตรโรแมนติกเลย
เรียนห้องเดียวกันแล้วเราก็
นะ ขึ้นรูปขึ้นรูปขึ้นรูป
ขึ้นรูปขึ้นรูป
ขึ้นลูก
ขึ้นรูป
จิตรกรศรีคำเครือพิมพ์เข้าไป
เอางี้
ไอ้อาร์ตมันชอบ
JIT
เขาเรียกว่าแฟนคนแรกของยักษ์ที่จีบคนแรกเนี่ย
กลายเป็นแฟนคนปัจจุบัน
กลายเป็นแฟนคนปัจจุบันแต่ว่าหลัง
ใช่ แต่ตอนนั้นเนี่ย
แต่หลังจากนั้นตอนที่จีบ
จีบไม่ติด
ไม่ติดด้วย
จีบไม่ติ
ว่าเลย
โอ้โห
ด
คือเป็น puppy love ของเรา
ใช่อุ้ย
แต่ว่าไม่ใช่ puppy love ของเขา
feel ประมาณเรามองเขาไกลอ่ะ
อ่า
เฮ้ยเด็กหน้าห้องแบบนักเรียน
ห้องเดียวกันด้วยเหรอ
นักเรียนห้องเดียวกัน
ห้องเดียวกันด้วยคิดดูดิคลาสสิกไหม
ห้องเดียวกัน
เออ
เจอวันแรกตั้งแต่วันเขาเรียกอะไรวันประถมนิเทศวันประถมนิเทศเจอวันแรกตั้งแต่วันนั้น
ประถมนิเทศ เออ เล็งไว้เลยเล็งไว้แล้วเป็นเด็กตากเหมือนกัน
เล็ง เด็กต่างเหมือนกัน
อำเภอเดียวอำเภออะไรครับไอ้ยักษ์อำเภอสามเงา
ใช่เขาอยู่อำเภอเมือง
อำเภอเมืองอ๋อแล้วเล็งไว้แล้วเล็งไว้แล้ว
อืม เล็งเลย
เหรอ
แบบเฮ้ย
ชอบคนนี้
จีบไง
ทำงานแบบการทำงานแบบเป็น ทีม scout ของสโมสรฟุตบอล คือเราไม่ได้ list แค่คนเดียว
เออเออเออ
เราจะมีแบบว่า
เป้าหมายที่หนึ่งสองสามสี่
top 5 ใช่ top 5 top 10 อะไรเงี้ย
อ่า
list ไว้
อ๋อ list ไว้ถ้าหลุดจากคนนี้ก็โอเคคนที่สองคนที่สาม
อ่า แล้วก็จะมีการแบ่งเกรดถ้า top 3 นี่คือแบบในระดับ A บวก
อ๋อโอเคโอเค
ซึ่งอาร์ตอะมันอยู่ตรงนี้แหละ
นี
คนนี้อาร์ตนี่อยู่คน่นี้อาร์ตนี่อยู่เป้าหมายแรก
ประมาณนี้ อยู่ข้างบน
เอาตัวรอดเอาตัวรอด
เอาตัวรอด
กูถามหน่อยตอนที่มึงแบบชอบอาร์ตเนี่ย มึงแบบมึงเวลาสมมติไอ้อ้นเป็นเพื่อนมึงเฮ้ยกูชอบคนนี้
โอ้โห
แล้วไอ้เพื่อนมึงบอกว่าไงเพื่อนบอกไงเพื่อน
มันรู้มันรู้
ถูกคนนะ
บอกว่าไง คือแบบ เฮ้ยมึงเอานี่ไปให้เขาเอานี่ให้เขาอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ ใช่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 
ฮะ
สัตว์ เดี๋ยว
นี่คือรักแรกของยักษ์นะฮะ
เดี๋ยว
รักแรกรักแรก
แล้วคือรักปัจจุบัน นี่คืออาร์ตเรารู้จักหมด
อ่าโอ้อย่างนี้มึงไม่ไปไหนไม่ได้เลยยักษ์จบ
เรารู้จักหมดเพราะว่า
อันนี้
ไอ้
ไม่แต่ว่า
ยักษ์มันไม่อะไรอยู่แล้ว
เดี๋ยวพี่ อันนี้ถูกคนใช่ไหมครับ
คือ ถูกคนถูกคน
ถูกคนถูกคนถูกคน
ไอ้เหี้ยมันขึ้นมาแบบ
อ่าเห็นไหมนี่เป็นอีกมุม
คนละคนกันที่หมายเลย
หวัดดีอาร์ต
อ่า แท็กอาร์ตหน่อยดิ
ไว้ขอเราหวัดดีนะไอ้ยักษ์แม่งยกมือไหว้
กราบตีน
ยกมือไหว้ วันนี้แต่ยักษ์มันโรแมนติกนะ
อ่า
อันนี้ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วนี่ขึ้นแล้วเห็นไหมนี่ขึ้นแล้วนะ
ไม่แต่ว่า มันเออ
อันนี้ขึ้นแล้วนะไลฟ์เนี่ย
อ่า คือมันเดินไกลมากพี่แม่งกว่าจะมาเจอกันอ่ะเออ
เออวนแล้ววน
สุดยอดว่ะ
เออ
นะ
สุดยอดจริงนะ
อันนี้คือรูปตอนที่ไปเชียร์บอลด้วยกันเนี่ยบอลไทยนะ
ฮะ
อ่า
เนี่ย
เชียร์บอลไทย
อ๋อโอเคโอเคในนี้ใช่
รูปตอนที่โชว์อยู่นี่ฮะ
อืม
รูปบอลไทย
ผมลิขิตพี่ผมลิขิต
เดี๋ยวคนเขาชอบว่ะ
ห น้าตาคล้ายๆกันนะ
เออหน้าตาคล้ายๆกัน
อ้าวส่งหัวใจให้คุณยักษ์กับคุณอาร์ต
หัวใจหน่อย
ไม่คือ
หน่อยหัวใจมา
มันโรแมนติกตรงที่ว่ามันเหมือนหนังไงมันเหมือนหนังว่าตอนเริ่มเป็นวัยรุ่นเนี่ยอาจจะปิ๊งปังกันแล้วต่างคนต่างก็มีชีวิตมีทางเดินของตัวเองถูกป่ะ
ใช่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 
ใช่
แล้วสุดท้ายแม่งเหมือนพรหมลิขิตอ่ะ
ใช่
เออ
มันพาให้กลับมาเจอกันอ่ะ
อืม
จริงจริงจริง
เหลือเชื่อนะ
อาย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 
ยากมากนะ
ไอ้ยักษ์แม่งหน้า
เขิน
อาย
เขิน
เขิน
อาย
เขินเขินเขิน
อาร์ตตอนนี้ทำอะไรบอกเขาหน่อย
ฝากไปด้วยนะครับ
อ่า
ไออุ่นสัตวแพทย์นะครับ
สัตวแพทย์เลยนะ
ถนน ถนนปัญญาอินทรานะครับ
โอเค
สัตว์เล็กได้หมดเลยหมาแมวนกกระรอกอะไรพวกนี้ได้หมดเลย
อ่า
ได้
เอาให้คุยไปเลี้ยงได้ไหม
อ่ะเดี๋ยวมาดู
กูเคยไปรักษาแล้วเฮ้ยหมอมือเบา
อ่ะเดี๋ยวมาดูในคอมเมนต์แฟนๆหน่อยนะครับเกี่ยวกับภาพ
โอเคโอเค
ของคุณยักษ์แล้วก็คุณอาร์ตเนาะคุณเนลลี่บอกว่าน่ารักดีค่ะคล้ายเชียร์ที่คำทอง
เนี่ยคุณเนลลี่คุณเนลลี่
โอ้ยตอนนี้แม่ง เนื้อเต้นอะไรฮะถ้าดูอยู่
แล้วก็คุณเพนนภาบอกว่าที่คาดผมลายธงชาติไทยน่ารักมากๆค่ะ
อ่า
แล้วก็เหมือนพรหมลิขิตเลยนะครับ
อ่า โอ้ยยักษ์มันกระหายน้ำขึ้นมาทันทีเลย
นะ แล้วก็มีคุณ
แล้วเดี๋ยวกูว่าแล้วไอ้เนี่ย
แล้ว อยู่ๆแม่งมาเรื่องนี้เลยไงวะ
แล้วก็มีคุณเป๊กเฟอร์นันเดสบอกว่าสุดยอดเลยครับเฮียยักษ์นี่
ไม่
นะ
คือรายการเนี่ยแบบเป็นตัวตนของเราจริงนะ
เออ อะไรวะเนี่ย
คือพวกเราสี่คนจริงๆแบบบางคนแบบดูแต่ฟุตบอล
เออ
เนี่ย
อืม
แล้วหาผู้ช่วยหมอได้ยัง
ยัง แม่งเป็นปัญหา
ใช่ใช่ใช่
ระดับใหญ่มากของครอบครัวไง
คือคลินิกสัตวแพทย์ของอาร์ตเนี่ยเขาจะต้องหาผู้ช่วยอยู่เรื่อยอ่ะเพราะมาแล้วก็ไปใช่ป่ะ
ไอ้เหี้ย ใช่ คือเขาจะมีช่วงเวลาอย่างเช่นว่าสมมติว่าถ้าเป็นงานเป็นแรงงานพวกต่างด้าวอะไรเงี้ยนะแต่ถูกกฎหมายนะ
เออ เออถูกกฎหมายถูกกฎหมาย
เขาก็จะมีอย่างช่วงเวลาของเขา3 เดือน6 เดือน
อ๋อเขาก็ไปอย่างเงี้ยเหรอ
อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ต้องกลับไปต่อ
อ๋อ
บางคนกลับไปแล้วก็ไม่ได้
ใช่
อ๋อ
กลับมานะ
ใช่ใช่
อ๋อเออ
อะไรประมาณเนี้ย
ก็จะหายากนิดนึง
ใช่นะฮะ
อ่ะใครอันนี้ก็ฝากไว้ใครเออใครที่ม
ฝากไว้นะฮะ วันนี้เนี่ยี
connection หรืออะไรก็
วันนี้แม่งออกจากบ้าน7 โมงเช้าเพราะว่าไม่มีผ่าตัด3ตัว
โอ้
ผู้ช่วยก็ไม่มี
ผู้ช่วยไม่มีไง
ผู้ช่วยไม่มี
ผู้ช่วยไม่มี
ทั้งที่ร้านเปิด9 โมงนะ
เอาไหมเอาคนนี้ไหมผู้ช่วย
กูว่าตัดเขาตายก่อนตั้งแต่มึงทำไอ้เหี้ย
ไม่น่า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 ช่วย
หมาเห็นหน้าผู้ช่วยแม่งรีบตายเลย
ตายก่อน
กูไม่น่ารอดหรอก
เมื่อกูแล้ว
กูอยู่ไม่ได้วะอย่างเงี้ยเหรอ
นี่ผู้ช่วยไอ้เหี้ยช่วยกูไปสวรรค์เร็วขึ้น
เออถ้ากูอยู่
หมาแม่ งหยุดหายใจดีกว่า
ถ้ากูอยู่เนี่ย
กูยอมกูยอม
กูว่ากูน่าจะตายแบบทรมาน
กูยอมดีกว่า
กูตอมใจตายดีกว่าตอนนั้น
เออ
ตัดจบไป
ไม่เอานะอย่างนี้ไม่เอาเหรอ
ไม่เอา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 
ไม่เอาเหรอวะ อะไรวะมันเป็นงานที่มันมีงานฝีมือมันเป็นไอ้เริ่มมันเป็น
อ่ะ ก็
หมาเห็นปุ๊บแม่งหมาบอกกูไปแล้วไอ้เหี้ย
บายบายเจ้าของแล้วไปดีกว่า
น้ำตาไหลเลยบอกไอ้นี่เป็นผู้ช่วย